บทสาธยายธรรม เรื่องสุสิมสูตร เมื่อท้าวสักกะทรงตำหนิสุสิมะเทพบุตรผู้เกียจคร้าน และนิพพานคือหนทางของผู้ไม่กระทำกรรม ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาทวรรค สักกะสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้ไม่ประมาทในการปรารภความเพียรทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาเหมือนกันกับสุวีรสูตรที่เคยสาธยายไปแล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึง โทษของความเกียจคร้าน และคุณของความเพียรพยายาม โดยในครั้งนี้เป็นการสนทนาระหว่างท้าวสกะเทวราชกับเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง นามว่าสุสิมะ พระสูตรนี้มีชื่อว่าสุสิมสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าสุสิมะ เป็นนามของเทพบุตรองค์หนึ่ง เมื่อรวมกันแล้ว สุสิมสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยสุสิมะเทพบุตร หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงสัจธรรมอันเป็นที่สุดว่า ความสุขที่ได้มาโดยไม่ต้องกระทำกรรมใดๆเลยนั้นไม่มีในโลก โดยทรงแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ท้าวสักกะเทวราช ผู้เสวยทิพยสมบัติอยู่ ก็ยังเป็นผู้สรรเสริญความเพียรพยายาม และได้ทรงกระตุ้นเตือนให้เหล่าภิกษุในพระพุทธศาสนา ปรารภความเพียรให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงเล่าเรื่องในอดีตกาลให้เหล่าภิกษุฟังว่า ในสมัยหนึ่ง เหล่าอสูรได้ยกทัพมารุกรานเหล่าเทพณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท้าวสักกะเทวราช จึงได้ตรัสสั่งให้สุสีมะเทพบุตรออกไปรบตอบโต้ แต่สุสีมะเทพบุตรนั้นเป็นผู้เกียจคร้าน แม้จะรับพระบัญชาถึงสามครั้งสามครา ก็ยังคงประมาทมัวเมาอยู่กับการเที่ยวเล่น ไม่ยอมออกไปรบ เมื่อเห็นดังนั้น ท้าวสักกะเทวราชจึงได้ตรัสคาถาเชิงประชดประชันขึ้นว่า ดูกระสุสิมะ ที่ไหนเล่า ที่บุคคลไม่ต้องลุกขึ้น ไม่ต้องพยายาม แล้วจะได้รับความสุข ท่านจงไปที่นั้นเถิด และจงนำเราไปสู่ที่นั้นด้วย สุสิมะเทพบุตร เมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ได้กล่าวตอบกลับไปว่า ข้าแต่ท้าวสักกะ ขอพระองค์จงทรงแสดงหนทางอันประเสริฐนั้นแก่พระข้าพระองค์เถิด ที่ซึ่งคนเกียจคร้านไม่ต้องทำงานใดๆ ก็สามารถสำเร็จความปรารถนาทั้งปวงได้ ท้าวสักกะจึงได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระสุสิมะ ที่ไหนเล่า ที่คนเกียจคร้านไม่ต้องลุกขึ้น ก็จะประสบแต่ความสุขอย่างยิ่ง ท่านจงไปสู่ที่นั้นเถิด และจงนำเราไปสู่ที่นั้นด้วย สุสิมะเทพบุตรจึงได้กล่าวตอบกลับไปว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้ประเสริฐกว่าเทพ ขอพระองค์จงทรงแสดงหนทางอันประเสริฐนั้นแก่พระข้าพระองค์เถิด ที่เราจะพึงได้ความสุขโดยไม่ต้องกระทำกรรมใดๆเลย เป็นความสุขที่ปราศจากความโศกและความคับแค้นใจ การสนทนาโต้ตอบเชิงประชดประชันนี้ ได้นำไปสู่บทสรุปอันเป็นที่สุด ที่ท้าวสักกะจะทรงเปิดเผยถึงสัจธรรมที่ว่า ความสุขที่ได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนั้นไม่มีอยู่จริง เมื่อสุสีมาเทพบุตรได้ทูลขอหนทางแห่งความสุขโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนั้น ท้าวสักกะจึงได้ตรัสพระคาถาอันเป็นที่สุดว่า ดูกระสุสีมะ หากจะมีอยู่จริง ที่ใครๆจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องกระทำกรรมใดๆเลย ดูกระสุสีมะ นั่นแหละคือหนทางแห่งพระนิพพาน ท่านจงไปสู่ที่นั้นเถิด และจงนำเราไปสู่ที่นั้นด้วย พระดำรัสนี้เป็นการชี้ให้เห็นว่า หนทางเดียวที่จะนำไปสู่สภาวะที่อยู่เหนือการกระทำกรรมทั้งปวง และเป็นความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น คือพระนิพพาน แต่การจะบรรลุถึงพระนิพพานได้นั้น จะต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวดในเบื้องต้น หาใช่ได้มาด้วยความเกียจคร้านไม่ เมื่อทรงเล่าเรื่องนี้จบแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงสรุปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย แม้แต่ท้าวสักกะเทวราช ผู้เสวยผลบุญของตนเอง เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยังเป็นผู้สรรเสริญความเพียรพยายามถึงเพียงนี้ ข้อนี้จะพึงงดงามสักเพียงใด ที่เธอทั้งหลายผู้ออกบวชในพระธรรมวินัยอันเรากล่าวไว้ดีแล้วนี้ จะพึงลุกขึ้น ภาคเพียร พยายาม เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อเข้าถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เข้าถึง และเพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้ไม่เกียจคร้าน และมีความเพียรที่ถูกต้อง ขอให้เราจงอย่าได้หลงไปกับความคิดว่า เราจะสามารถได้รับความสุขหรือความสำเร็จมาได้ โดยไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย แต่จงมีความมุ่งมั่นและภาคเพียรในการสร้างเหตุดีอยู่เสมอ และจงมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่า แม้พระนิพพานจะเป็นสภาวะที่อยู่เหนือการกระทำกรรม แต่การจะเดินทางไปให้ถึงซึ่งสภาวะนั้นได้ จะต้องอาศัยความเพียรพยายามในการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดอย่างถึงที่สุด เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้